สวัสดีอีกรอบหนึงครับ ตอนนี้อยู่ในห้องน้ำนะครับ ที่บอลเมื่อวานครับก็เล่นน้ำอยู่ ห้องน้ำผู้ชายนะครับขอย้ำห้องน้ำผู้ชาย
ห้องน้ำผู้ชาย
ดูข้างหลังสิ ดูข้างหลัง อะไรนี่คืออะไร เออคือคืออะไรเนี่ย งงเลยเนี่ยอะไรเนี่ย ตอนนี้ก็ข้างนอกร้อนมากเลยมามาตากพัดลมกัน
ใช่ใช่ อ่าลองถ่ายสลับกล้องหน้าได้ด้วยแอปนี้
อ้าว นอแนะนำตัวครับ
สวย
สวัสดีครับเนคไทนะครับ
อ้าว
เออ
เฮ้ยมึงเขาเป็นผู้หญิงแต่เขาเข้ามา
ก็ได้ก็บอกว่าได้
<laughs>
ชื่ออะไรครับแนะนำตัวด้วยครับ
ไม่
อีตุ๊ด
เขามอง
ผมเป็นตุ๊ด
แล้วก็เราเจอในห้องน้ำเป็น
เหมือนปะล่ะ
ขวดนม
ทำกล่องเสียงได้ในอีสานมาหลังนะ
ขวดนมด้วยอ่ะ ของพี่ปูปะเนี่ยเอ้ย
ไม่ใช่
เอาไปกินด้วยนะ <laughs> สื่อสื่อออกสื่อนะ มีอะไรพูดอีกไหม
มึงอ่ะ
เออมึงคนเดียวเลย
ไม่มีแล้วนะบ๊ายบาย จากกันแค่นี้
ไม่
ไม่อีกเหรอ
วันนี้มันนี้มันย่างปูนเปิดคลิปไปสองตัวแล้ว แดดแรงมากอ่ะ
เขาก็ตกใจอะมึงว่ากูเข้ามาทำไม
อืม
แดดแรงมาก เดี๋ยวนะ
แซ่บ
เอาเขาถูพื้นเหรอ
เดี๋ยวเอ้ย ขอแคปหน้าจอหน่อย เดี๋ยวนะหนึ่ง หืม เลิศ
น่าเฮียมากเลย
ไปนะบ๊ายบาย